เบื่อ คนนี้ก็เบื่อ โอ๊ย คนนี้ยิ่งเบื่อ เฮ้ย มันเหมือนขาดอะไรไปเปล่าอะ อ๋อ
โมโนริหนังปลาแซลมอนกรอบรสซอสไข่เค็ม กินกับอะไรก็อร่อยลองยังจะลองยัง
หืม เป็นไรอะ รู้ไหมทำไมโมโนริถึงอร่อย
เพราะเราคัดสรรแซลมอนคุณภาพดีจากทะเลเลือกส่วนหนังปลาแซลมอนเกรดพรีเมียมที่เคี้ยวมันที่สุดมารวมกับผงปรุงรสซอสไข่เค็มที่ได้จากแม่เป็ดสาว ออกมาเป็นโมโนริหนังปลาแซลมอนกรอบรสซอสไข่เค็ม นอกจากนี้โมโนริยังมีรสชาติอื่นให้คุณได้ลิ้มลองด้วยอร่อยสุดหยุดได้ไงลองยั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 ง
ลองให้เขาเหอะ